นักขันตาติปุรักขิตาวาอาคูมันทะพระรากาวาสูนังวาสาวโวเสโทสักโกสักโก,ก,กปค,คาปุรินทโททัสเสตเตทเดทากายาสัพเพนานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนวันโดยัสสิโนโมทะมณนะอภิกรม,มุงพิกุนังสามิติงวะนังอ,อะอถาคูสหคูเทวาชะลามังคิสิสิคาราดิวาอริตก,กาจะโรชาจะอมมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมจะอจุอตตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัส,ะว,สะวะเนสีโนท่าเสเตทะเสธากายาสัพเพนานาตวันดีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทะมานะอภิกามุงภิกขุดังสามิติหง่อนังส,มา,า,มา,สมา,ามาะนะมหสัมณะนะมนุษามานุษ มนุสสตมาคินธาปะตุทันศีขาอาคูอาคูมโนปัทาปะทูสีกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะรดหิตะวาสิโนปะปาระปาราคามหาปาราคาราคูเตวะยยันสิโนท่าเสตทะเสตากายาสัพเพนวันจิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโนวันนวันโตยศสิโนโมทามะภิการมุงพิกุนังสามิติงวังสุกากรุมการุมหา อรุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาคันจาปโคมาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหราขาชามิสกาจายสิโนทะนยังอาคา,า,คาปาชุนโนโยทิสาภิวัสติท,สทัศเสตชะเสตากายาสัพเพนาน,านวันติโนอิทิมโตชุติมนโนวันานวันโนยัสสิโนโมทะมันาภิกามุงพิกุนังสาม,มิติงวะนังเขมิยาดุสิตายามา กัจจกาจะยศสิโนรัมพิตภารามเสทาโชตินามะจะอาสวะนิมมาระติโนอาคูอาถาคูปรมินิมติตาท่าเสตเตชิธากายาสัพเพนวันติโนอิทธิมโตชุติมโตวันณวันโทยศสิโนโมทะมานะอภิกามุงพิกขุนังสามิติงวะรังสัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนวันติโนนามัญยะยะเยทะอาคชุง เยจันเจสทิสาสหปวุติชามัขีรังโอตปิณาวัสสัะวหักทักเขโมขะถนาคังจันทวอาสิตาทิตังสุรมาปรัตโตปุนตาอิทิมโตสหสะนังกุมารโอติโสสะสูปาคะสมิติงวะนางสหัสพรามโรกานางมหาพรามติกิติอติมิติทัติ อุปโนชุต oh. no ิมันอุปตุปโนชุติมันโตพิธกามโยยัสัสสีโสทัศเสทอิสระอาคูปัจเจกะวัสถิโนเตสัญจะมัชโตคาถาหาริโตปวิวาวิโตเตจะสักเพอภิกันเตสินเทเทวะสัพัมมะเกมะระเสนาอภิกามิปัสสากันหัสมิปัติยังเอถะกันธนะพัทราลาเคนะพัทธมันตุโวสัมันตาปริวาเลถะ มะโวบุญจิตะโกจินังอิติตัฐามหาเสโนกันนะเสนังอเปสปิสยิปานิสาตระหาหันจะสรางกัตวานะเถรลังยะถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวันติสังกุโรอสสะสังเวสอสาตันจะสับพังอภิญญายะวะขันวะวักคิตวายังจักคุมา โตอมันตยะยิสตาวาสาวกสนีรเตมะเดเสนาอภิกันตาเตวิชนธถภิกโบเตจอะตัมปะคารุมสุตวาพุทธสสะธนังวิทาระเดขิปังขมุมนเนสังโลกัมปีอิจยุงสัพเพวิเวชิตาสังขามาพายาตีตายัสสิโนโมทันติสหภูเติสวกาเตชะเนสูตสุตตาติ เอวามสุตังเอกังสมยังพะคว่าพารานสียังวิหารติอิสิปนติมิคทายเยตัตโรโคภวตาปัญจวิคเยพิขูอวันเตศีเทวเมพิขเวอันตาปัตพระชิตเตเเจตนะนะเสพิตบาโยจายังการมีสุกรรมะสุขังวีการุโโคอิโนทัมโปโพชุนังโกอนาลิโยอนัตตสิโยโยโยจายังอัตติกามานุโโคทุกโคอนาลิโยอนัตตสิโตติ เอเตเตพิกโวอุโพอันเตอนุปคัมมะมชิมาปฏิปทาตถาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนักกรณีอุปาสามยะอภิญญายสพโธยะนิพานญะสังวัตติกตมาจะสาาพิกเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนักรณีอุปาสามยะอภิญญาสพโธยะนิพานยะ สังวัตติอายาเมวะอริโยอัฏฐาริกิโกมะโคเสยะดีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจจะสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัยังโขสาปิคเวมัญชิมาปฏิปทาอาถาเทนาอาภิสุสะบุธาจักขุกรณียายนะกรณีอุปาสามายะอภิญญายะสัมโพธยะติพานายะสังวัตติ อิทังโขปนาพิขเวทุกขังอริสัจจังชาติปิทุขขาชาลปิทุกขาวรดำชัมปิทุกขังโสกปาริเทวะทุกขโนตุสมโนสุปายาสปิทุกขาอัมปิเยหิสปายโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโยโคทุกโขปัจยำปัญจิตะทารปิตัมปิทุกขังสังกิตินะปัจจุณัฏธาทุกขาอิทังโขปนาพิขเวทุกขะสมุยทาโย อริยสัจจังยานาังตันหาปณนภพิคานันทิราคะสหตปะสหตคาตาตันระตันรพินาท่นีเสยทินังกามาตันหาพะวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโคปณะพิกเวพุทธุขานิโ,โรธโออริยสัจจังโยตัสสาเสวะ ตัณหายะอาเสวาวิลาคานิโรโคจาโคปติกัสสกโตมุขโตมานัยโยอิทางโขปะทะพิคเวทุกขานิโรธะอคามินิอปฏิโตาอริสัจจังอายาเมวะอริโยอัตถาทิโกมัคโขเยสาธิกังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปุสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากัรมโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีกทางคุกขังอริสัจจันติเมีพิคเวบุตเพียนานุสตเตทนสุจากของอุทภาพอธิยานัง อุทัปัติปัญญาอุทัปัติวิชาอุทัปัติโลโกอุทัปัติตังโขปฏินังทุกขังนิสัจจังปาริยนยติเทติภะเวบุพเพอนานุสติเตสุทมเมสุจักขุงอุทัปัติยังอุทัปัติปัญญาอุทัปัติวิชาอุทัปัติโลโกอุทัปัติตังโขปฏินังทุกขังนิสัจจังปาริญายตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสติเตสุทมเมสุจักขุงอุทัปัติยังอุทัปัติปัญญาอุทปิิวชาอัทปัติวิ อิทังทุกขังสามุทโยอริสัจจันเตติเมพิกเวบุพเพอดานุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปัติยังอุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติโลโกอุทัพปติตังโขปฏินังทุกขังสมุทโยอริสัจจังปัทธามตมพิเมพิกเวบุพเพอนานุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปัตยนังอุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติโลโก ตังโขปทินังทุกขังสมเหยวอริสัจจังปัตไปหีทันติเมพิกเวบุเพนานุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปฏิยนังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิโลโกอุทัปฏิอีทังทุกขังนิโรธอริสัจจันติเมพิกขเวบุเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทัปฏิังอุทปฏิปัญอุทัปฏิวิชาอุทปฏิโกอุทปฏิตังโขปฏินังทุกขังนิโรธอริสัจจังสังกีเมตัปทัติเมพิกเวบุเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทัปถยานังอุทัปฏถิปัญญาอุทปฏถิวิชาอุทปฏถิอโลโกอุทัปฏถิตังโขปฏินางทุกขังนิโรโทอริสัจจันจังสังจิจันติเมพิกาเวบุพเพอนานุสเติสุธรรมเมสุจักขุมอุทัปถยานังอุทัปฏถิปัญญาอุทปฏถิวิชาอุทัปถิอโลโกอุทัปถิอีทังทุกขะนิโรคะธรรมิเนปฏิตปทาอริสัจจเตติเมผิกาเวบุพเพอนานุสเติสุธรรมเมสุ จักขุงอุทัปัทเนังอุทัปัทิปัญญาอุทัปัทิวิชาอุทัปัทถิอโลโกอุทัปัทิตังโขปฏทินังทุกขานิโรคะมิเนปฏิปทาเริยสัจจังพาเวตัมทันติเมพิกเวบุพเพออนุสันเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปัทเนังอุทัปัทิปัญญาอุทัปตทิวิชาอุทัปัทถิอโลโกอุทัปัทิตังโขปัทีินังทุกขานิโรคะทัมมิเนปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวบุพเพออนันตสันเตสุธรรมเม อุตตปฏิตว <Yeah, yeah, S 2> <t> ิชาอุตตปฏิอโลโกอุตตปฐิยายาวะกิกันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริสันเจสุเอวันติปัิการังทวเตสการังยามากูต al ังยานัทฐนสนาสุวิตุสุอนุหุสิเนตาวาทังพิกเวสเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพมเกสัสสะพัมมานิยาปชาญาสเทวนุสายะอนุตารังสัมมาสัมปวธิงอภิสัมปุทโธ ปัญจยาสิงตโตยัคโหมีพิกเวอิเมสุจตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติมัททิรังตวะทะสากายังยะถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทังอหสิอัฏฐานังพิกเวสเทวเกโลเกสัมมาเกะอะพพัมมะเกสัสสะปหาภามริยามปชายะสเทวมนุสายยะอนุตตรังสัมมะสัมปทิงอธิอภิสัมพุทโธปัญจยาสิง ยานั่นจะปันเนมทัศนาปุฏาปัิปปุปาเวโตอามาติปาชาทันติถาพุตตะภิเวทติเตอิทมาโวจะพควาอันตะนาปัญวาวกิยาภิกขุปวันตุเตภวันวัโตภาสิตังอภินุอภินนทุงอิมันติปาปจาเวยะการสมิงพัญญามเนอายัสวาโตกัญยกัะโกทันสัจวิชารางวิตามคคังธรรมะจักขุงอุทธปฏทิยังกัน ยิกจังกินจิสมุทะธรรมสมุทะยะธรรมังสัพพันตรัง นิโรธัมมันติปวัติเตจักขขาวตาธรรมจักเกกุมภาเทวาสัทธามนุษสาวสุงเอตัมะขาวตาพระราณสิยังอิจสิปนาเตปิขเทยะอนุตตรังธรรมจักรังประวันติตังอปปาวิเตอปปปปิวะยังสมะเถนะวาพรามะเมนะวาเทวนาวาวาเนนาวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกามิสติกุมพานังเทวานังสัตธวังสัทธังทุตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสัมภนานุสาวสูงจตุมมหาราชิกานังเทวาสัตทางสุตตวตาตานิสาเทวาสัตทานุหาเวสูงตวานิสานางเทวานางสัตทางสุตวายามาเทวาสัตทานุสาวสูงยามานังเทวานังสัตทางสุตวาดุสิตาเทวาสัตทานุสาเวสูง ดุส the the ิตานังเทวานังสัตท <bank> <yah> <iga> ังสุตตวานิมารติเทวาสัทธามุุสาเวสุนิมารตินังเทวานังสัตทังสุตตวาปรนิมปาทิเวสันติเวเทวาสัทธามนานุสาเวสุงปรณิมิตาวัติสันติเวเทวานังสัตทังสุตตวาพระมกายิกาเทวาสัทธามุตสาเวสุตัมตาภารานังอิสิปันนเนมิขัายเยอตุนตรังธรรมจักรังปวันติตังอปาปฏิวัตยังสัมมาเทนะวาภะมณีนะวาเทเวทะ ทเวนะวามาเลนะวาพรมุนาวาเกนะจิวาโรกามมสติอิทหะเตนะขะเตนะเตนะมุตตินะเตนะยาวะพระมะสโรกาสัตโทอภุคันชิอาจัญญะสัทตะาจิโหคาชาสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปปานโนอจะโอราโลโอภาโสโลกะโลเกปัตุราหสิอติมักเวเทวานังเทวานุสภาวัง ปตโขภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภควะโตโกณทันโยัญญาสิวตาโกณทันโยติอิตินางอาสัตโมโกณทันยะโกณทันสสะอัฏฐะโกณทันโยเตวะนานังอโหสีสิ